จิตใจไม่พร้อม อย่าริไปให้เจ็บตัวเป็นอันขาดนะครับ เพราะเส้นทางกว่าจะถึงปากถ้ำนั้น ต้องบุกป่าฝ่าดงกันแบบสุดๆเลยทีเดียว บางอ้อจึงขอส่งอินเทอร์เน็ตโจ๊กไปถึงบางอ้อช่วงนี้ครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมต้องตื่นตั้งแต่ตี 4นะครับเดินทางจากกรุงเทพมหานครมาที่จังหวัดกาญจนบุรีเพราะที่นี่คืออุทยานแห่งชาติลำคลองงูนั่นเองสาเหตุที่ผมต้องมาที่นี่ก็เพราะว่าภาพนี้ครับ ผมตั้งใจว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยจะต้องมาสัมผัส ความงดงามแบบในรูปนี้ให้ได้ด้วยตาของผมและที่นี่ก็คือถ้ำนกนางแอ่นนั่นเองถ้ำแห่งนี้จะมีความพิเศษอย่างไรเดี๋ยวเราไปถึงบางอ้อกันเลยครับ
การเดินทางในครั้งนี้ ระยะทางทั้งสิ้นกว่า 300 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ แต่ด้วยระยะทางเพียงเท่านี้ กลับต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทาง ยาวนานกว่า 6 ชั่วโมง ก็เพราะมีเส้นทางบางส่วนที่มีความคดเคี้ยว และสมบุกสมบันยังไงเลยครับ
พร้อมแล้วครับไปเลย
ถ้าพร้อมแล้วถอดเสื้อเลยครับ
ถอดเสื้อด้วยครับ
ครับผม
ถอดเสื้อ
ถอดหมวกด้วยครับ แล้วก็แว่นตา
ไม่ แว่นตาไปหมดเลย
สิ่งที่คุณต้องเอาไปฮะ
ครับ
คืออันนี้
ขอบคุณครับ
ดูเหมือนว่าอากาศที่ร้อนอบอ้าวจากภายนอก จะไม่เป็นอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ เพราะยิ่งเดินป่าลึกเข้าไปมากเท่าไหร่ อากาศก็จะเริ่มเย็นสบายมากขึ้นเท่านั้น แดดจ้าๆก็เริ่มเบาบางลง ด้วยร่มเงาของแมกไม้นานาพันธุ์ที่แผ่กิ่งก้านสาขาไปทั่วทั้งป่า บรรยากาศแบบนี้ยิ่งเพิ่มแรงกระตุ้นให้สองเท้าก้าวเดินต่อไป อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ซึ่งถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีในการเดินทางครั้งนี้นะครับ
ถ้ำ นกนางแอ่นเนี่ยมีการค้นพบหรือว่าสำรวจมาได้แล้วกี่ปีครับ
เกิดว่าพูดกันถึงการค้นพบเนี่ยก็ต้องยกให้กับพวกชาวบ้านที่อยู่ตั้งเดิมก่อน
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงในแง่ของการสำรวจทางกรมป่าไม้เนี่ยส่งคณะสำรวจเข้ามาตั้งแต่ปี 38
ทำไมถ้ำต้องมาคู่กับภูเขาคำตอบก็คือภูเขานั้นเกิดจากการรวมตัวของดินและหินจำนวนมหาศาล เมื่อฝนตก น้ำบางส่วนที่ไม่ได้ระเหยขึ้นไปในอากาศก็จะกลายเป็นน้ำหลาก แต่บางส่วนก็จะซึมและเข้าไปอยู่ในบริเวณที่ว่างระหว่างดินและรอยแตกของชั้นหิน จึงทำให้เกิดการสึกกร่อนได้และทำให้หินแตกออกเป็นชิ้นๆกลายเป็นรูเล็กๆและเมื่อผ่านเวลานานเข้านานเข้ารูเล็กๆเหล่านี้ก็จะขยายใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นถ้ำหรืออุโมงค์นั่นเองแหละครับ ความยาวของถ้ำแห่งนี้โดยรวมก็ประมาณ 5 กิโลเมตร การเดินสำรวจถ้ำก็จะเดินเป็นลักษณะวงกลมครับ เมื่อเราเดินเท้าต่อไปสักระยะก็ต้องอึ้งกับภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้า นั่นก็คือ ประตูทะลุมิติ เห็นเป็นช่องเล็กๆแบบนี้ แต่พี่เจ้าหน้าที่เขาบอกกับบางอ้อว่า อีกฟากฝั่งหนึ่งของถ้ำจะมีสิ่งสวยงามที่ธรรมชาติเป็นผู้รังสรรค์ขึ้น จะเป็นอย่างไรและสวยงามขนาดไหน ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ
ไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน
ช่วง Need Your Health คุณหมอช่วยได้ ตอนวินิจฉัยอย่างไร ถ้าคุณเป็นโรคหลอดเลือดสมอง
คุณยายคะ คุณยาย ทำไมถึงปากเบี้ยวอย่างนี้อะคะคุณยาย
อาการแบบนี้รุนแรงนะคะ เราไปหาคุณหมอกันดีกว่าค่ะ
ไปค่ะคุณยาย ไปหาหมอกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะ อาการของผู้ป่วยนี่รุนแรงถึงขั้นปากเบี้ยวเลย เราต้องรีบวินิจฉัยหรือเปล่าคะ
อาการปากเบี้ยวพูดไม่ชัดนะคะอาจจะเป็นอาการของโรคหลอดเลือดสมองได้นะคะ ดังนั้นเมื่อมาพบแพทย์เนี่ยแพทย์ก็จะทำการซักประวัติเบื้องต้นถึงอาการแสดง แล้วก็อาการโรคอื่นๆ
คุณหมอคะ แล้วถ้าเกิดมีอาการรุนแรงถึงขั้นไม่รู้สึกตัวแล้วล่ะคะ เราจะทำยังไงเหรอคะ
ถ้าผู้ป่วยไม่รู้สึกตัวนะคะ ก็จะทำการตรวจระดับความรู้สึกตัวเบื้องต้น แล้วก็ให้การรักษาเบื้องต้นไปก่อน แล้วก็ส่งตรวจเพิ่มเติมทางห้องปฏิบัติการนะคะ ก็คือมีได้2แบบนะคะ ก็คือเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ CT สแกนหรือบางคนเนี่ยแพทย์ก็อาจจะพิจารณาส่ง MRI คือตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ในผู้ป่วยบางคนเนี่ยเราจะพิจารณาตรวจอัลตราซาวด์หลอดเลือดคอ เพื่อดูหลอดเลือดใหญ่ที่คอว่ามีการอุดตันของหลอดเลือดหรือเปล่าร่วมด้วยค่ะ ผลเนี่ยสามารถรู้ได้เลยหลังตรวจประมาณ 15-20 นาทีนะคะ การเอ็กซเรย์ทั้งสองแบบและตรวจหลอดเลือดคอเนี่ยไม่เจ็บไม่อันตรายอะไรเลยค่ะ
วันนี้จะได้รับความรู้ดีๆเกี่ยวกับวิธีการวินิจฉัยโรคหลอดเลือดสมองก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้า Need Your Health คุณหมอช่วยได้ จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองมาฝาก ห้ามพลาดนะครับ นั้นเกิดจากการรวมตัวของดินและหินจำนวนมหาศาลเมื่อฝนตกน้ำบางส่วนที่ไม่ได้ระเหยขึ้นไปในอากาศก็จะกลายเป็นน้ำหลากแต่บางส่วนก็จะซึมและเข้าไปอยู่ในบริเวณที่ว่างระหว่างดินและรอยแตกของชั้นหิน จึงทำให้เกิดการสึกกร่อนได้และทำให้หินแตกออกเป็นชิ้นๆกลายเป็นรูเล็กๆและเมื่อผ่านเวลานานเข้านานเข้ารูเล็กๆเหล่านี้ก็จะขยายใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นถ้ำหรืออุโมงค์นั่นเองแหละครับ ความยาวของถ้ำแห่งนี้โดยรวมก็ประมาณ 5 กิโลเมตร การเดินสำรวจถ้ำก็จะเดินเป็นลักษณะวงกลมครับ เมื่อเราเดินเท้าต่อไปสักระยะก็ต้องอึ้งกับ
จิตใจไม่พร้อม อย่าริไปให้เจ็บตัวเป็นอันขาดนะครับ เพราะเส้นทางกว่าจะถึงปากถ้ำนั้น ต้องบุกป่าฝ่าดงกันแบบสุดๆเลยทีเดียว บางอ้อจึงขอส่งอินเทอร์เน็ตโจ๊กไปถึงบางอ้อช่วงนี้ครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมต้องตื่นตั้งแต่ตี 4นะครับเดินทางจากกรุงเทพมหานครมาที่จังหวัดกาญจนบุรีเพราะที่นี่คืออุทยานแห่งชาติลำคลองงูนั่นเองสาเหตุที่ผมต้องมาที่นี่ก็เพราะว่าภาพนี้ครับ ผมตั้งใจว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยจะต้องมาสัมผัส ความงดงามแบบในรูปนี้ให้ได้ด้วยตาของผมและที่นี่ก็คือถ้ำนกนางแอ่นนั่นเองถ้ำแห่งนี้จะมีความพิเศษอย่างไรเดี๋ยวเราไปถึงบางอ้อกันเลยครับ
เพราะยิ่งเดินป่าลึกเข้าไปมากเท่าไหร่ อากาศก็จะเริ่มเย็นสบายมากขึ้นเท่านั้น แดดจ้าๆก็เริ่มเบาบางลงด้วยร่มเงาของแมกไม้นานาพันธุ์ที่แผ่กิ่งก้านสาขาไปทั่วทั้งป่าบรรยากาศแบบนี้ยิ่งเพิ่มแรงกระตุ้นให้สองเท้าก้าวเดินต่อไปอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยซึ่งถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีในการเดินทางครั้งนี้นะครับ
ถ้ำ นกนางแอ่นเนี่ยมีการค้นพบหรือว่าสำรวจมาได้แล้วกี่ปีครับ
เกิดว่าพูดกันถึงการค้นพบเนี่ยก็ต้องยกให้กับพวกชาวบ้านที่อยู่ดั้งเดิมก่อน
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงในแง่ของการสำรวจทางกรมป่าไม้เนี่ยส่งคณะสำรวจเข้ามาตั้งแต่ปี 38
ทำไมถ้ำต้องมาคู่กับภูเขาคำตอบก็คือภูเขาในภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้านั่นก็คือ ประตูทะลุมิติเห็นเป็นช่องเล็กๆแบบนี้แต่พี่เจ้าหน้าที่เขาบอกกับบางอ้อว่า อีกฟากฝั่งหนึ่งของถ้ำจะมีสิ่งสวยงามที่ธรรมชาติเป็นผู้รังสรรค์ขึ้นจะเป็นอย่างไรและสวยงามขนาดไหนช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ
ไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน
ช่วง Need Your Health คุณหมอช่วยได้ ตอนวินิจฉัยอย่างไร ถ้าคุณเป็นโรคหลอดเลือดสมอง การเดินทางในครั้งนี้ ระยะทางทั้งสิ้นกว่า 300 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ แต่ด้วยระยะทางเพียงเท่านี้ กลับต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทาง ยาวนานกว่า 6 ชั่วโมง ก็เพราะมีเส้นทางบางส่วนที่มีความคดเคี้ยว และสมบุกสมบันยังไงล่ะครับ
ผมพร้อมแล้วครับมาเลย
ถ้าพร้อมแล้วถอดเสื้อเลยครับ
ถอดเสื้อด้วยครับ
ครับผม
ถอดเสื้อ
ถอดหมวกด้วยครับ
ไม่
แล้วก็แว่นตา
แว่นตาไปหมดเลย
สิ่งที่คุณต้องเอาไปฮะ
ครับ
คืออันนี้
ขอบคุณครับ
ดูเหมือนว่าอากาศที่ร้อนอบอ้าวจากภายนอก จะไม่เป็นอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นสำหรับการเดินทางในครั้งนี้